คลิปนี้เป็นการพาพี่สาวสุดสวยของผมมาผจญภัยครั้งแรกในชีวิตบอกเลยว่ากรี๊ดสะบัดแตกหมากกระจุยกระจายกันเลยทีเดียวโคตรเสียว สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ ปีนะครับผมวันนี้ทุกคนผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมมันจะเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปแล้วแหละเพราะว่าลูกพี่ผมเนี่ยเขาขึ้นดอยกุ๊บกับไปก่อนแต่ทีเนี้ยผมยังอยู่ข้างล่างเมืองผมเลยแวะมาต้องหากีฬา adventure ที่แบบใกล้ๆความตายนิดนึงเพื่อที่จะรับลูกพี่ผมก็คือตากล้องฮะก็คือพี่สาวผมเองพี่เมย์ก็คือหลายคลิปแล้วค่ะเขาเป็นสาวสายลุยใช่ไหมทีนี้เขาก็อยากจะพาเขามาลองเขาลองหมดแล้วฮะเสี่ยงตายบ้านผีไปแล้วขาดความสูงแต่จริงๆอันนี้คือยังสูงไม่สุดนะเดี๋ยวคุณจะได้ไปสุดกว่านี้แต่อันนี้ผมแค่มาลองแบบออเดิร์ฟเซิร์ฟว่าแบบเฮ้ยคุณจะถือกล้องให้ผมไหวไหมซึ่งวันนี้ผมก็จะพาพี่เมย์มาเล่นเอาดูโฉมหน้าเขาหน่อยดินี่ฮะคุณเมย์พร้อมบวกก็นั่นแหละผมก็ยืมตัวพี่เมย์มาถ่ายคลิปวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปลุย zipline นะ34 สถานีแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เคยเป็นมีมที่รถไหลลงอ่ะแล้วชนกันเดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยแหละจะเป็นคนชนพี่เมย์นั่นแหละฮะทุกคนก็ถ้าพร้อมแล้วไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะไปเจอกันที่ zipline สถานีแรกนี่ฮะพี่เขาพามาตอนนี้เราก็อยู่ที่ปากแยงโป่งแยงแหมมุกโป่งแยงจริงๆผมไปแบบมือเปล่าเลย พร้อมป่ะครับพร้อมป่ะครับหน้าคุณดูนอนน้อยๆนะครับเรียบร้อยพร้อมลุยแล้วกูเริ่มกลัวแล้ว ตอนแรกเฉยๆตอนนี้เริ่มกลัวแล้วเคปะเดี๋ยวขึ้นสถานีเลย
ใครไปก่อน
ให้ผู้หญิงไปก่อนเลยครับ first lady first ครับ
ใช้สิทธิ์นี่คุ้มจริงๆเลย
แมนแมนครับ
1 2 3
ไปแล้วโอ้โห ไม่ห่วงอะไรหรอกพี่สาวผมอะผมห่วงกล้องอย่างเดียวกลัวกล้องพังเอาไปตาเราใช่ไหม
ไปแล้วยืนข้างบนครับพี่
ผมพุ่งมาเลยนะ
ยืนนั่งลงครับผม
อ๋อนั่งลง
ยกขาไปเลยพี่
3 โอ้โห ชิวครับ ชิวมากครับทุกคน เมระวัง
ครับ
โอเคเมระวังสุดยอดครับโคตรเสียวตรงไหนตรงไหนเอ็นเน่เน่เน่ มันสนุกตรงฐานนั่นแหละ พี่เมย์ ขนลุก ขนลุกเจ็บอยู่อะล่วงลงไปอะอยู่แค่นี้แหละก็เหมือนปีนผานะเมย์อย่าไปกลัวดิ
แล้วก็กระโดดลงไปเลย
หันหน้ามาด้วยอย่าไปกลัวพี่ผมซาซ่าอย่างงี้ก็กลัวเป็นนะจ๊ะเฮ้ยมันมีกิมมิคทั้งทางเลยน่ะ มีฐานมี ปีนผาปีนนู่นปีนนั่นปีนนี่ โอ้ยเมย์ไปก่อนอีกแล้วเว้ย Lady first เกิดก่อนเป็นพี่สาวก็ต้องไปก่อนนะน้องนะ เกิดก่อนเป็นพี่สาวก็ต้องไปก่อนนะน้องนะเกิดก่อนเป็นพี่สาวก็ต้องไปก่อนนะน้องนะไปก่อนนะน้องนะไปก่อนนะน้องนะ หันมาดูกล้องบ้างก็ได้แล้วน้องก็ตามมาคือพี่เมย์เนี่ยเป็นพี่สาวผมแท้ๆเว้ยเขาเป็นพี่สาวแท้ๆเลยนะเกิดก่อนผมประมาณ6 ปีพี่เมย์มันยากตรงถือกล้อง GoPro เนี่ยแหละเดินมือเดียวแต่ถามว่าสนุกไหมสนุก
อันนี้ปีนลง อ๋อปีนอันนี้ใช่ไหม หนูนึกว่ากระโดดลงไปอีกแล้วอะ
ก็โหดเกินกระโดดลงไปอะ
พี่เขาบอกมองบันไดอย่ามองสูง
บันไดไม่ต้องมองระดับผมอะเอาไม่ใช่มองเหมือนกันมีสเก็ตบอร์ดด้วยอะพี่
มีครับผมนี่
เฮ้ย
เวกแล้วกัน
ดู
ถ้าเวกโชว์ดิโชว์ดิ
1 2 3ไปเลย
โอ้
หอมแล้วยัง
ไม่พร้อมเท่าไหร่
ไปครับ
ไปครับ โอ้โหเกือบก้าวผิดนะก้าวผิดในชีวิตเปลี่ยนนะเพื่อนๆเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โอ้โหนี่โอ้โหเพื่อนๆคือผมบอกเลยนะผมอยากจะหยุดถ่ายมากแต่ผมบอกเลย zipline เอ้ยเฮ้ยเป็นไร เมื่อกี้มีเสียงดังแครกนะฮะมีการปะทะเล็กน้อยคือต้องบอกเลย45ฐานคือแม่งไม่ซ้ำเลยเว้ยถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยมันก็พุ่ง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 ไงแต่ผมมาอันนี้ก็แปลกดีเดี๋ยวมีสะพานเหล็กเดี๋ยวมีนู่นนั่นนี่
ต่อครับ
ไปต่อไม่รอแล้วนะโอ้โหนี่ก็สะพานเหล็กฮะอยู่ในกรุงเทพโอ้โหตัวติดอ้วนว่ะ
ไปได้พี่
ไปได้ไปได้ครับไปได้แล้วเราก็วิ่งไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าตัวหลังเนี่ยน่ากลัวสุดแล้ว
ไม่รู้หล่นไปอีกแล้วแบงค์
12ฐานพอแล้วว่ะกูว่า
ไปต่อมาเส้นยาวแล้ว
ยาวเลย
พอกูอยากกลับบ้านแล้วอะคือเจ้อันนี้เป็นเส้นยาวอันดับหนึ่งสู้ๆนะ
อันดับ
ใช่ครับ
สู้ไม่สู้วะ
คือ
ไหวเปล่า
ไหว
คุณพร้อมนะ
นะ
ไปรับแค่ฝั่งนู้นมา
ไปหนึ่งสองสามไป
พร้อมบา ย
โอ้โหเอาแล้วนะ
มาพี่มา
หนึ่ง
หนึ่งสองสามกลางแขน
ผมเทคไป ไปเลย I believe I can fly. I believe I can fly. I just so can it fly. I just so can it fly. เฮ้ยไปอีกเหรอ
เอาจะเข้าป่าแล้ว
โห ยาวแล้วยาวอีกโอ้มึงไปอันนี้นี่มึงดูเมย์บอกจะไปอันนี้แต่ดูแม่งมีผักอยู่บนนั้น
หนึ่งสองสามไปครับ
แล้วปุ๊บโอ้โหโคตรมันนะนอนเสียววูบวาบเฮ้ยเสียววูบวาบเลยครับแหมจังหวะเปลี่ยนด้วยใครแบบไม่มีอะไรทำนะนั่งเครื่องมาเที่ยวเชียงใหม่มันก็ของเล่นเยอะเที่ยวได้สนุกสนุกแต่ผมไม่นี่ไงติดถ่ายคลิปมันก็อาจจะพูดเก้ๆกังๆคุณรู้สึกไงครับหลังจากผ่านมาครึ่งทางแล้ว
ยังโอเคอยู่ครับ
ยังโอเคอยู่
โอเค
ไปคู่ครับผม
เฮ้ยแจ๋วเดี๋ยวผมเปลี่ยนมือแล้วนี่ฮะ
นั่งลงเลยนั่งลงคู่เลย
เป็นการจับมือพี่สาวในรอบ20 ปีฮะโอ้โหเพราะเกิดมามันไม่เคยให้จับ
ออกไปพร้อมกันนะ
ครับ
หนึ่งสองสามไป
ไปเลยเจ้ เฮ้ โอ้ยยัง พี่วูบพี่วูบแต่หน้ากูบูเลยเชือกแดกหน้า ไม่เป็นไรครับ อันนี้คือ12สถานีแล้วเหรอ
ทางอยู่ตรงนู้นครับ
อ๋อมี GoPro ไม่ต้อง GoPro อยู่
เนี่ยอันนี้อ่ะ
เมื่อกี้ก็ขยันถ่ายครับแหมบอกจะ test ตากล้องมันโชว์ skill ใหญ่เลยถอยหลังขึ้นตอนขึ้นผาทำไมไม่ยอมแบบถ่ายอย่างนี้บ้าง
โอ้มันก็น่ากลัวเนาะมันไม่มีตะข่าย
<laughs> ไป
อ๋อถึงแล้ว
ถึงแล้วเดินดีๆเดิน
เตือนด้วยนะ
หลังจากข้ามฐานนั้นก็มาฐานนี้ฐานนี้ก็ปีนอีกอะ ตกลงไปก็หักเหมือนกันนะครับ
ไปเลยวะ
ไปเลย ผมบอกเลยโอกาสผ้าใบขาดค่อนข้างสูง ชิวเกิน กิมมิก โอ้โหปั่นจักรยานข้ามผากูจะว่ามีอันนี้ด้วย
เอาแบงค์ปล่อยให้ค่ะ
ปั่นวะพี่ผมต้องปั่นนะ อ๋อไปชิวๆเอาเชิญนั่งครับเดี๋ยวผมพาคุณไป
นะครับกล้องดีๆนะจ๊ะ
ครับ
one two let's go
โอ้โหตอนแรกผมนึกว่ามันจะพุ่งเฮ้ยมันก็พุ่งอยู่นี่ว่ะโอเค ใช้ได้อยู่ วูบวาบวูบวาบโอ้โห โอเค อันนี้คืออะไรพี่
โดดลงมาตรงนี้
อ๋อนี่คือจบแล้วอ่ะ โอเคมันจะขนาดไหนกันวะ
ลองต้องเล่นดี
ตอนนี้ก็คือผมได้โรยเมล็ดถั่วไปแล้วตอนนี้เรากำลังจะปีนขึ้นไปบ้านยักษ์ <laughs> พี่ช่วยเขาสร้างด้วยป่ะตรงนี้
ทำด้วยกันนะครับเนี่ย
ฮะ
ช่วยกันทำครับ
อ๋อ ขึ้นมาก็หมดเสียวแล้วครับนอนๆมันอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของผมผมต้องขอโทษทุกคนจริงๆที่ผมตัดสินใจอะไรแบบนี้ ผมก็ไม่กล้าชวนพี่เขาคุยเยอะด้วยเดี๋ยว safety เขาจะลืมใส่เดี๋ยวดิ่งจริง
พี่ก็นั่งลงไป เลย
ต้องนั่งเหรอ
ใช่ครับผม
โดดเลยไม่ได้
มันโดดมันจะสวิงเข้าต้นไม้หนึ่ง
อ๋อ ดองไป
สองไปครับ
โอ้ ชิวครับเพื่อนๆ ค่อนข้างดีนะครับครบแล้วใช่ไหมพี่45ฐาน
เดี๋ยวพี่คนนี้ครับ
อะไรพี่
เอากล้องถอดกล้องมา
เอาเหรอ
เอาดิเอา GoPro ไปด้วย
แล้วคือแบงก์ก็แกล้ง เหนื่อยแล้วอ่ะ
มาแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ใจเย็น
หือ ไม่ไหว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาตรงนี้แล้วจับตรงนี้จ้าพี่
พี่แล้วอันนี้มันพันคอหนูไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับพร้อมยังครับ
พี่ เบาๆก็ได้ค่ะ <laughs> โอเคฮะหลุดเหรอ
พร้อมเฮ้ยเดี๋ยว ไม่เป็นไร
อะไรเหรอ
ไม่มีอะไร
ขาอ่อนลืม ก็โชคดีพี่เขาช่วยมั้งแบบเหมือนดึงไว้ก่อนหรอก ก็น่ากลัว
แล้วที่นี่กับเวกอะไรเสียวอะครับ จริงเหรอ
ไม่ก็เวกก็แล้วแต่ท่าที่เราเล่น
เวกไม่มี safety นะเว้ย
ก็เอาฟันมาแล้วไง
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับลูกพี่
อ๋อพี่เขาจะกระโดดลงมาแล้ว
พี่ขอเสียวๆผมอยากดูพี่โดดอะ โอ้โห ผมบอกแล้วคนนี้ไม่ใช่คน คนนี้ลิง โอเคฮะเดี๋ยวเราไปคืนชุดนะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกิจกรรมต่อไปเขาบอกว่าเคยเป็นไวรัลขับชนกันได้แต่เดี๋ยวนี้ชนไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมจะลองลงแบบไม่กำเบรกคือผมจะมีฉายานะคือ SPD กับฟอสชอบแซวผมเพราะว่ามันมีเรื่องครั้งหนึ่งเร็วๆนี้ที่ผมไปถ่ายที่
ไล่ทอง
ไร่ทองสมบูรณ์ผมแข่งไอ้ route ไอ้เครื่อง route ผมแพ้แล้วทีนี้ผมเลยพูดกับเพื่อนว่าเดี๋ยวรอบเนี้ยผมจะขับ route โดยไม่กำเบรกเลยซึ่งเจ้าของอะไรก็เตือนแล้วว่าอย่าคว่ำแน่ผมก็ไม่กำเบรกรู้ป่ะผลสรุปเป็นไงเข้าโรงพยาบาล CT สแกนสมองเพราะว่าหัวฟาดฟุตบาทคือถ้าใครรู้จักไร่ทองสมบูรณ์คือเขา
ตอนนี้ปกติหรือยัง
safety มากแต่ตัวผมมันไม่ safe เองคือตอนแรกอะผมกำเบรกเว้ยตาแรกๆแล้วผมแพ้ตอนตาหลังผมของขึ้นไงมันแซวผมเลยไม่กำเบรกสรุปได้ฉายาว่าไอ้แบงค์กำเบรกอยู่ดีแต่รถคว่ำหัวนี่ต้องไป CT สแกนซึ่งเดี๋ยววันนี้มันคือเครื่องเล่นอันนี้ เดี๋ยวผมจะลงแบบไม่กำเบรกให้เพื่อนๆดูว่ามันจะเร็วแล้วเสียวขนาดไหนเดี๋ยวเจอนะครับมาตอนนี้ผมได้คลายเบรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะไม่กำเบรกเลยแม้แต่นิดเดียวลองดูกันว่าทำได้ไหมพร้อมไหมพี่เมย์เจอกันเว้ยแล้วเราก็จะไม่กรี๊ดเลย โอ้ ปวดตูดว่ะ เชี่ยปวดตูด ปวดตูดมาก รีวิว ว้าว อ๋อก็ประมาณนี้ฮะทุกคนห้ามหยุดตรงนี้ห้าม โอ้มันเบรกเอง โอ้ยหมดรอบซะแล้วหมดรอบซะแล้วคือต้องบอกก่อนว่ามันเคยมีข่าวเพื่อนๆคือผมเชื่อว่าหลายคนเคยเห็นมีมที่คนเขาสไลด์ลงมาแล้วก็ชนกันตรงเนี้ย โค้งๆแถวๆนี้แหละซึ่งผมบอกเลยว่ามันตอนนั้นอ่ะเขาเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหมแล้วมันไม่มีเซ็นเซอร์พอมันไม่มีเซ็นเซอร์เนี่ยพอมันไม่มีเซ็นเซอร์มันสามารถที่จะชนกันได้อะทีนี้คนแม่งก็ชนกันหลังแอ่นเลยแต่พอหลังจากเกิดข่าวอะที่นี่เขาก็เปลี่ยนเป็นมีเซ็นเซอร์ผมก็เลยอยากจะบอกว่าความเสียวเป็นศูนย์ <laughs> ความเสียวในการชนคือศูนย์ก็คือปลอดภัยนั่นเองก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเป็น vlog ชิวๆ feel พาเที่ยวผมมาเล่นอย่างเงี้ยผมมาเล่นเขาเรียกว่าอะไร zipline ก็เหมือนเพื่อนๆเล่นด้วยดูวิวดูอะไรความสนุกอะไรตลกตลกก็เดี๋ยวนี้จะเป็นทำคลิปช่องแบบหลายๆรายการรายการชิลก็ชิลแบบเชิงเที่ยวก็เที่ยวหรือว่าแบบเป็นแก๊งเพื่อนก็จะพยายามทำแต่คือมีเหตุผลนะที่แบบไม่ค่อยอันนี้เพื่อนเพราะว่าเกรงใจเพื่อนคือคนนึงแม่งออกหลายช่องเกินผมก็เลยแบบพยายามแบบมีโอกาส SPD ก็ช่วยผมตลอดน่ารักไอ้นี่แม่ง very good ก็หลายๆคนก็คอยช่วย support UPL Force อะไรก็ช่วยกันตลอดครับเพื่อนๆนี่ก็เนี่ยไปโอ้โหดูพี่คนนั้น ลงมาโคตรเร็วขำกิ้งเลย ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ แล้วเรามานั่งทำอะไรกันตรงนี้ครับ พนักงานสุดยอดครับสู้ๆครับน้อง โอเคฮะทุกคนตอนนี้ก็เล่นเสร็จแล้วเป็นไงคุณเมย์ อาการคุณเป็นไงอาการคุณเป็นไงบ้างคุณเมย์
หิวข้าวค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปกินข้าวนะก็ครับผมก็จบไปแล้วสำหรับการพาคุณเมย์ลุยเดี๋ยวผมให้ดูสภาพเขานะหลังจากเล่นเสร็จนะก็คือไม่ได้กินข้าวกันมาก็เพราะกลัวอ้วกแต่ทีนี้รู้สึกว่าจะเป็นลมแทนโหสภาพ
ทำไมอะปกติ
โอ้โหสภาพ
ปกติมาก
ปกติจริงเหรอ
จริง
ทุกคนดูฮะเหงื่อครับผมถ้าชอบคลิปนี้เอาพูดดิ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะคะ
กระติ่งฮะกระติ่งฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้อยากให้ทำอะไรเดี๋ยวผมพาพี่เมย์ไปลุยต่อผม
กระดิ่ง
spoil คุณอะอยากโดดร่มใช่ไหม
<laughs> ไม่อยาก
เอา
จริงๆเป็นคนกลัวความสูงใช่ปะ
ผมบอกเลยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคุณได้ไปกับผมแน่ตากล้องมือดีเจอกันฮะ
โอเคครับ
EP หน้า